จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับวัดไชยชุมพลชนะสงคราม โรงเรียนอนุบาลวัดไชยชุมพลชนะสงคราม คณะกรรมการตลาดไทย ตลาดธรรม หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมบูรณาการจัดกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ ตลาดไทย ตลาดธรรม วัดไชยชุมพลชนะสงคราม ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568
โดยมีนางพันวิภาปิยัมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน นางสาวพรพันธ์กลิ่นเกษรวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงาน พระเทพปริยัติโสภณเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมด้วยพระครูกาญจนสุตาภรณ์เจ้าคณะอำเภอไทรโยคเมตตาร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ส่วนราชการ ภาคเอกชน ประชาชนเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก
ภายในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย การบรรเลงดนตรีไทย การรำพลายชุมพล โรงเรียนอนุบาลวัดไชยชุมพลชนะสงคราม การร้องเพลงจากน้องต้นข้าว ดวลเพลงชิงทุน และการรำประกอบเพลงจากโรงเรียนผู้สูงอายุ ตลาดไทยตลาดธรรม ถือเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ ให้เด็ก เยาวชน ประชาชน มาทำกิจการร่วมกัน สร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ สืบสาน ต่อยอดวัฒนธรรม
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้ร่วมงานได้ร่วมเรียนรู้ลงมือปฏิบัติ เช่น การสาธิตทำขนมทองม้วนน้องเณร จากโรงเรียนพระปริยัติธรรม การสาธิตการทำขนมมันสำปะหลัง ขนมเปียกปูน และขนมต้มแสนอร่อย
สาธิตการทำใบไม้สร้างลายผ้า จากศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะ และการสาธิตการทำพวงมโหตรจากสกรอำเภอเมือง กาญจนบุรี
1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ ตลาดไทย ตลาดธรรม ถือเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ผลงาน สร้างสุข สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ทุกท่านสามารถมาชม ชิม อุดหนุนสินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้ทุกวันพระค่ะ